การแบ่งออกเป็นสองประเภทนะครับ ประเภทแรกคือระดับนักเรียนไม่เกินชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายและนักศึกษาประกาศ ประกาศ หนึ่งนะครับ ซึ่งวันนี้น้องๆก็ได้รับการตัดสินนะครับ โดยการตัดสินของการประกวดในครั้งนี้ท่านคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิในพื้นที่อำเภอแม่สายของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นท่านกิ่งกาชาด นายกนำโดย ท่าน ปลัดอาวุโสปลัดอำเภอหัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานปกครองของเราเป็นประธานนะครับ และรวมไปถึงทาง ท่านพัฒนาการอำเภอแม่สายก็เป็นกรรมการด้วยนะครับ และมีพวกนะครับที่ให้มากับ คลิปของน้องๆ ซึ่งบางคลิปต้องขอนำเรียนท่านประธานว่าคะแนนกดไลค์สูงมากๆเลยครับ และมีการจัดลำดับคะแนน หนึ่ง สอง สาม และรางวัลชมเชยอีก สี่ รางรางวัลที่ได้ผลงานใน
ไฟสามหลอด
รางวัลลำดับสามนะครับ ชื่อผลงานไม่มาไม่ได้
ในเมืองแม่สายนะคะ มีทั้งสินค้าดีๆและอาหารดีๆมากมายค่ะ ตามไปชมเลยค่ะ ที่นี่คือจุดขายสินค้าที่ดอยเวามีสินค้ามากมายที่ส
เอาหลอดหน้าเลยอ่า อ่าได้ได้โอเค
ค่าโรงแรมฟืน น้ำเฉาก๊วยโบราณและอื่นอีกมากมายที่สามารถให้นักท่องเที่ยว มาเครื่องประดับตกแต่งต่างๆ และยังมีหินอ่อนแกะสลักเป็นพระพุทธรูป ตอนนี้เราก็อยู่ที่ลานกระผักแล้วนะคะ แม่สายค่ะ
ตีห้าเลยเหรอ ตื่นทันเหรอ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่เหนือสุดในสยามอำเภอแม่สาย
อาจารย์นะฮะโดยเฉพาะที่ต้องแนะนำลูกศิษย์นะแล้วก็น้องๆทุกคนที่มีความพยายามนะฮะถ้าดูตามสไลด์ทุกคนจะเห็นในภาพภาพ ที่ให้มาอยู่แม่สายเพื่อที่จะ ให้เลือกลงเลยอยู่อยู่แม่สายจะทำงานอะไรให้เลือกให้ทำหมดอะนะงานที่เขาไม่ทำเนี่ยผมให้ทำเลยเพราะงานง่ายๆเขาทำหมดแล้ว มาอยู่แม่สายต้องทำงานยากๆถ้ามาลอกเลียนแบบเขาแสดงว่ามาแม่สายไม่ได้ทำอะไรเลย นั้นเวลามาอยู่แม่สายต้อง นั้นมันเราก็จะเห็นว่าแม่สายก็มีการเปลี่ยนหลายๆมิตินะยกตัวอย่างไฟฟ้าลูกดินใช่ไหมเดี๋ยวอนาคตสายไฟมันไม่มีแล้วนะนี่ปรับมุมมุมมองอย่างเมื่อกี้เจ้าพ่อพรหมมหาราชเห็นไหมมาวันนี้มีฉากหลังแล้วไม่ตรงแล้วนะ เสาไฟมีแล้วนะในอำเภอออกหมดแล้วเกะกะเกะกะข้ามเลยใครมาแม่สายก็จะมีที่พักผ่อนมีที่นอนที่อะไรต่างๆนะฮะเราก็ดูแลความสะอาดเรียบร้อยนะรอบๆอำเภอนะทางพวกเราไม่ว่าจะเป็นภาคประชาชนก็ดีนะภาค องค์การการกุศลกันแล้วกันนะเราเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะครับพี่น้องชาติพันธุ์ส่วนหนึ่งก็อพยพหลบหนีนะความทุกข์ยากลำบากทั้งหมดแล้วก็ในช่วงที่ผมมาทำงานนี้ก็ต้องขอบคุณพวกเราทุกคนนะผมก็พยายามทำงานตามหน้าที่ให้เต็มที่แล้วก็มีอะไรก็ตามส่วนจริงๆรางวัลที่ได้ก็เป็นอย่าอย่าคิดว่าเอ๊ะคนนี้ชนะคนนี้แพ้ไม่ใช่อันนั้นเป็นเรื่องวิธีคิด ขอเจ้ากรมก็ได้นะขอพระนเรศวรนี่ก็ได้นะแต่ไม่ไม่อยู่นะงั้นบอกอาวุโสแล้วกันเดี๋ยวถ้าเป็นนายอำเภออยากเป็นนายอำเภอแม่สายนะเราก็ต้องต้องไปขอเวลาผมเป้าก็แอบไปขอแล้วแล้วเวลาขอต้องขอช่วงหกโมงเย็นไปแล้วนะ นะครูปิ้นอยากเป็นผอเร็วๆก็ไปขอนะ
ที่ชื่อผลงานแม่สายเก๋ไก๋ทุกมุมมองจากทีมเดอะแก๊งนะครับ จากโรงเรียน ปิยพรพิทยาครับ ได้รับทุนการศึกษา เจ็ดพัน บาทนะครับ
ขนมขนมมาขนม
ในชั้นอุดมศึกษา นักศึกษาประกาศนียบัตรและนักเรียนกศนนะครับ รางวัลที่หนึ่งเป็นของทีม This is แม่สายเก๋ไก๋ทุกมุมมองนะครับ โดยทีมซักซีนนะครับ
อาจารย์อาจารย์อาจารย์อยู่ไหน
ซึ่งเป็นน้องๆทั้งหมด ห้า คนที่รวมกันจากโรงเรียนแม่สายประสิทธิศาสตร์และวิทยาลัยอาชีวศึกษาแม่สายร่วมกันครับ
อาจารย์มา
ทั้งหมด ห้า คน ครับ และรางวัลชนะเลิศอันดับสามนะครับ เป็นชื่อครับ ครับ แล้วรางวัลต่อไปเป็นรางวัลชมเชยการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นะครับ ทำให้ในห้องประชุมแห่งนี้นะครับ